เขินในเขินที่แปลว่าเขิน ย้อนเส้นทางรักแอฟนนกุล จากเวิร์กช็อปในซีรีส์สู่ทดลองเป็นแฟน งานนี้หลายคนแซวหนักมากว่าโรแมนติกและจะนำวิธีไปใช้บ้าง เขินกันให้ตัวบิดไปเลยหลังล่าสุดดาราหน้าใส นนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับ พร้อมเล่าเรื่องความสัมพันธ์จุดเริ่มต้น จีบดารารุ่นพี่ แอฟ ทักษอร พร้อมบอกเป็นฝ่ายไปจีบสาวแอฟก่อน และยิ่งได้คุยกับสาวแอฟ ก็ยิ่งรู้สึกชอบมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนั่นเอง พอหนุ่มนนกุลเล่าไปหลายคนที่รักคู่นี้อยู่เชียร์อยู่ ก็พากันกรี๊ดและเชียร์มากมาย ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของเพจดังอย่าง โพที่ ออฟบิช ได้มีการออกมาอัปเดตเส้นทางรักของทั้งสองคนให้ด้วย โดยมีการเล่าว่า สตอรี่ แฮชแท็ก แอฟนนกุล นี่มันซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งแล้ว หนึ่ง แอฟกับนนกุลเจอกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกองถ่าย หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ซึ่งรีเมคจากซีรีส์จีนที่ดังมาก สอง เป็นเรื่องราวรักต่างวัย ระหว่างหญิงสาววัย สามสิบแปด ที่เคยสัญญากับเพื่อนสนิทเอาไว้ว่า วันหนึ่งจะแต่งงานกัน แต่เพื่อนชิงแต่งกับคนอื่นไปเสียก่อน เธอเสียใจจึงชวนหนุ่มรุ่นน้องที่เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศ ซึ่งอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีไปดื่ม แล้วหลุดปากชวนเขามาคบกัน แม้เธอจะพูดไปด้วยความเมา แต่เด็กมันคิดจริง ส่วนในชีวิตจริงทั้งคู่ห่างกัน สิบหก ปี สาม นนกุลประทับใจแอฟตั้งแต่วันแรก เพราะเห็นแอฟใส่ใจดูแลทุกคนดีมากๆ หลังเริ่มถ่ายทำได้ไม่นาน ยังไม่ทันได้สนิทกัน นนกุลป่วยต้องนอนโรงพยาบาล แอฟก็ส่งอาหารมาให้ทานถึงที่ ทำให้นนกุลยิ่งประทับใจในตัวแอฟมากขึ้นไปอีก สี่ หลังจากนั้น นนกุลชวนแอฟทำเวิร์กช็อปด้วยการทดลองเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์ โดยทั้งคู่จะสวมคาแรคเตอร์ตัวละครในเรื่องแล้วคุยโทรศัพท์เหมือนเป็นแฟนกัน วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แอฟก็ตอบตกลงเพราะเห็นว่าเป็นวิธีการที่แปลกใหม่ดี ห้า นนกุลเขียนคู่มือเวิร์กช็อปมาให้แอฟอย่างละเอียด และเพื่อความสบายใจของแอฟ นนกุลก็เขียนหมายเหตุมาด้วยว่า ในการ mention ถึงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆจะไม่เกิดขึ้นจริง คือใช้ในการเวิร์กช็อปเท่านั้น เพื่อไม่ให้แอฟอึดอัด หก วันแรกของการเวิร์กช็อป พอนนกุลโทรมา แอฟรู้สึกเขินไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ประกอบกับตอนนั้นแอฟไม่สบายพอดี เลยใช้เป็นข้ออ้างว่าเจ็บคอ ให้นนกุลพูดอยู่คนเดียว เจ็ด วันต่อๆมา แอฟรู้สึกเปิดใจให้กับการเวิร์กช็อปนี้ และกล้าพูดมากขึ้น บางครั้งทั้งคู่ก็คุยกัน โดยอ้างอิงสถานการณ์ในชีวิตจริง แอฟบอกว่าแรกๆนนกุลเป๊ะมาก เหมือนเขาจับเวลาอยู่ พอครบ สิบห้า นาที เขาก็วางหู แต่มาวันหลังๆเขาเริ่มคุยจนเลยเวลา แปด จากเวิร์กช็อปและการถ่ายทำทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น จนนนกุลเริ่มหล่อแอฟกลับบ้านพร้อมกัน แอฟบอกว่าถึงแม้นนกุลจะถ่ายจบก่อน แต่เขาก็จะรอเธอเพื่อจะได้กลับบ้านด้วยกันเสมอ เก้า มีวันหนึ่งมีการถ่ายฉากเมา และตามด้วยฉากเลิฟซีน หลังถ่ายจบนนกุลรีบกลับบ้านทันทีโดยไม่รอแอฟเหมือนเคย พอแอฟออกมาถึงได้รู้ว่านนกุลกลับไปแล้ว แอฟต้องมานั่งคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่า จริงๆน้องแค่เขิน แอฟเฉลยเอง สิบ หลังจากนั้นก็มีข่าวรักนอกจอของแอฟนนกุลออกมาเป็นระยะ จนกระทั่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอฟยอมรับว่ามีคนคุยแล้ว แต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร ซึ่งหลายคนก็ลุ้นให้เป็นนนกุล สิบเอ็ด ภาพตัดต่อที่เมื่อวานเลยนะคะ นนกุลให้สัมภาษณ์ว่าเขาจีบแอฟจริง และแอฟเป็นคนเดียวที่เขาคุยด้วยในตอนนี้ ถ้าวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟน ระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปถึงคำว่าภรรยา ตีจรวดแน่นอน เพราะเดี๋ยวพี่เขาจะไม่รอผม รอดู อี พี ต่อไปค่ะ พอมีการอัปเดตลงไป หลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และแซวมากมาย อาทิมุกจีบสาวที่เรียกว่าเวิร์กช็อปเขินมาก ฉันชอบเขาค่ะ รักเขา เขาหล่อมาก รักมาก ชอบคู่นี้มากๆ เป็นต้น ขอขอบคุณภาพประกอบจาก โพธี ออฟ บีช